นี่ก็เป็นด้านหลังของเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ทุกคน กราบสบายดีและสวัสดีกันเบิดสุผู้สุคน มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งแหละทุกคนที่ว่าอากาศก็เริ่มร้อนขึ้นมาแล้วเนาะหลังจาก สองสาม มื้อมาก็ถือว่าเย็นเนาะในมีบรรยากาศถือว่าฝนฝนตกเนาะแต่ว่ามื้อนี้ถือว่าอากาศร้อนหลายและมื้อนี้บ่าวแมนไชก็มีเวียกที่สิไปทาง แถวแคมป์ของเนาะและก็สิไปผ่านแถวดงปะลาน ไปผ่านแถวเขต ภาคสันเนาะซึ่งว่าเป็นห้างใหญ่ที่สุดในเวียงจันทน์เนาะในตอนนี้และบ่าวแมนไชก็สิถือโอกาสพาทุกคนไปขี่รถเลาะเบิ่งเลาะชมเนาะบรรยากาศใน เขตดงปะลานในเขตภาคสันเนาะทุกคนในเขตห้างเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะ ว่าในช่วงนี้สิมีบรรยากาศเป็นแนวใดเนาะในช่วงบรรยากาศเศรษฐกิจจั่งซี้เนาะแล้วก็อากาศร้อนจั่งซี้เนาะสิมีบรรยากาศอยู่ในห้างใหญ่ในเวียงจันทน์นี่สิเป็นจั่งใดเนาะไปเบิ่งนำกันทุกคนบ่แม่นไชก็สิถือโอกาสไปแวะกินน้ำเลยเนาะอยู่หั้นเนาะ <laughs> พาทุกคนย่างเลาะเบิ่งเลาะชมในเขตนั้นทุกคนเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันทุกคนขี่รถเลาะเบิ่งเลาะชมเมืองเวียงจันทน์นำกันทุกคนมื้อนี้ เดี๋ยวเราไปเบิ่งไปชมนำกันเลยทุกคน แถวนี้ก็ส่วนใหญ่ก็สิมีแต่ร้านโทรศัพท์เนาะ หลายที่สุดในเวียงจันทน์ก็ในเขตนี้เนาะทุกคน เฮาก็สิพาทุกคนเลี้ยวขวาเข้าไปเนาะ ซึ่งว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งทางเข้าของเวียงจันทน์เซ็นเตอร์เนาะ หรือว่าเข้าไปที่พากซันเนาะ เนาะทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาที่พากซันน่ะเนาะ เบื้องนั้นก็สิเป็นเบื้องตลาดขัวดินทุกคน เบื้องตลาดหนองจันเนาะ นี่ก็เป็นด้านหลังของเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ทุกคน เดี๋ยวเราสิเข้าไปฝากรถเนาะ แล้วก็สิพาทุกคนย่างเลาะแถวพากซันนี่เนาะ ค่าฝากรถก็ประมาณ สามพัน กีบเนาะทุกคน เดี๋ยวเขาไปเบิ่งไปชมนำกันเนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิไปเอาปีรถก่อนเนาะทุกคน โอ้ ร้อนหลายมื้อนี้ อากาศประมาณ สามสิบแปด องศาทุกคนมื้อนี้ ร้อนหลายร้อนหลาย เดี๋ยวเอาปีรถก่อนเนาะ
เดี๋ยวจะมาลงเจ้า มามา
จักกีบ
เจ้าฟังผิดติบ่ ยาว บ่ได้เว้าบ่ได้เว้ามันเว้ากับอ้ายพี่
ออกมาในตลาดเช้านี่
ห้างแห่งนี้ส่วนใหญ่ก็สิมีวัยรุ่นเนาะ หนุ่มสาวทุกคนมักเข้ามาเล่นเนาะ อ่าทางในแอร์เย็น อยู่นี่ก็สิเป็นห้างที่ว่าค่อนข้างสะอาดที่ว่าหรูหรากว่าหมู่เนาะอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ โอ้พดนี่อยู่ในห้างแห่งนี้ก็ ยังว่างหลายเนาะ ห้างมีร้านขายเครื่องขายของก็สิมีแต่ มีแต่ชั้นหนึ่งเนาะ มีแต่ชั้นหนึ่ง ถือว่าชั้นสองชั้นสาม ชั้นสี่ก็ถือว่ายังว่างยังว่างเบิดเนาะ เราสิเห็นเนาะ ถือว่าการออกแบบของห้างนี่ก็ว่าสวยงามหรูหราอยู่เนาะ ถือว่าสวยงามหรูหราอยู่ แต่ว่า ด้วยเศรษฐกิจที่ว่า บ่ค่อยดีปานใดเนาะก็สิ มี คนย่างห้างก็สิบ่หลาย คนที่มีกำลังซื้ออยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ก็ค่อนข้างว่า น้อยเนาะส่วนใหญ่ก็สิเป็น ชาวต่างประเทศชาวจีน คนชาวเวียงจันทน์เองก็ถือว่าน้อยเนาะ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนลงไปเบิ่งชั้น ใต้ดินก่อนเนาะชั้น G ก่อนเนาะ แล้วจั่งขึ้นมาอีกเทื่อหนึ่งทุกคน ทางลุ่มก็สิเป็น ส่วนใหญ่ก็สิเป็น แบบซุปเปอร์มาร์เก็ตเนาะแล้วก็ โซนอาหารทุกคน โซนเบื้องนี้ก็สิเป็นซุปเปอร์มาร์เก็ต ประเภท เครื่องอาหารหมากไม้เนาะ หลายเบื้อง ก็เป็นบ่อนนอน โอ้เบื้องนี้ก็สิเป็นโซนอาหารเนาะ มีคนต่อคิว <laughs> หลายแท้ นักเรียนวัยรุ่นเนาะมักมาย่างแถวนี้ทุกคน นี่เป็นชั้น G เนาะหรือว่าชั้น ชั้นลุ่มสุดเนาะทุกคน เดี๋ยวเราสิขึ้นไป ชั้นหนึ่งคืนเนาะ เนาะทุกคน ถือว่าห้างแห่งนี้ก็ถือว่าหรูหราเนาะ ทางในนี่อยากคล้ายๆกับอยู่อิหยัง คล้ายๆกับ กับ อยากคล้ายๆคือกับอันเนาะทุกคน คือเซ็นทรัลเวิลด์เนาะ การออกแบบของ ของ ของแต่ละชั้น
在那个百盛呢，刚刚到一楼，你在哪里嘛？我刚进百盛，你在哪里？啊？你在你在哪家嘛？
ก็สิมีแต่ชั้นหนึ่งชั้นสองเนาะทุกคน ที่ว่ามีการขายเครื่องขายของ ด้านเทิงก็ถือว่าว่างอยู่เนาะ ว่างอยู่ ยังว่างอยู่เนาะ เป็นโซนขายเครื่องก็ถือว่ายังน้อยอยู่เนาะ ถือว่ายังมีน้อยอยู่ ธนาคารมารุฮันเจแปนเนาะ ตัวนี้เป็นธนาคารญี่ปุ่น ถือว่าคนย่างยัง ถือว่ามีน้อยหลายเนาะทุกคน ถือว่าในโซนนี้เนาะสิเป็นโซนที่ว่า มีคนย่างหลายที่สุดละ <laughs> อยู่ใน ห้างของ พาร์คสันนี่เนาะทุกคน เนาะโซนนี้ก็สิมีร้านกาแฟดังเนาะเข้ามาที่ทางหน้าของของห้างพาร์คสันทำอิฐเราก็สิเจอร้านกาแฟโจมาโลดเนาะโจมานี่ถือว่าเป็นร้านกาแฟที่ว่าคนลาวนิยมที่สุดเนาะและโซนเบื้องนั้นก็สิเป็น Starbucks เดี๋ยวพาทุกคนออกมาชมด้านนอกก่อนเนาะและบ่แม่นไชจั่งสิพาทุกคนเข้ามานั่งนั่งกินกาแฟอีกบาดหนึ่ง <laughs> บ่แม่นไชก็สิมานั่งกินน้ำอยู่นี่เนาะเงียบๆมื้อนี้รู้สึกว่าเงียบๆเนาะเดี๋ยวเข้าไปสั่งน้ำกินก่อนร้านค้าไก่เท็กซัสส่วนใหญ่โจมาก็สิเป็นร้านกาแฟที่ว่าชาวต่างชาติเนาะมักมานั่งกินและด้านนั้นก็สิเป็นร้าน Starbucks เนาะสปะ Starbucks ทุกคนเดี๋ยวเราสิขึ้นมาชั้นนี้เบิ่งเนาะว่ามีหยังทุกคนบ่ทันเคยขึ้นมาชั้นนี้จักเทื่อแต่ว่าด้านด้านเทิงก็รู้สึกว่ายังว่างอยู่เนาะเนื่องจากว่าเศรษฐกิจมันซบเซาหลายเนาะอยู่ลาวเราแล้วก็สภาพภัยสภาพเงินเฟ้อหลายเฮ็ดให้นักลงทุนก็บ่กล้าเข้ามาที่จะลงทุนอยู่ในลาวหลายเนาะเนื่องจากว่าด้วยเหตุผลปัจจัยหลายๆอย่างด้วยกำลังซื้อของของผู้คนเนาะทุกคนก็บ่ค่อยมีกำลังซื้อเนาะสำหรับคนลาวเองก็เนาะส่วนเทิงนี่ก็ถือว่าการตกแต่งก็บางส่วนก็ยังบ่ยังบ่แล้วเนาะทุกคนเนาะ นี่ก็เป็น ชั้นสองเนาะทุกคน ถือว่ายังบ่แล้ว เดี๋ยวเราสิพาทุกคนย่างลงไปเนาะ หานั่งกินน้ำ <laughs> ชมบรรยากาศอยู่ใน อยู่ในพักสันนี่ทุกคน ก็ถือว่าเป็นห้างหนึ่งทุกคนที่ว่า มีความหรูหราเนาะ เป็นห้างที่ว่า ถือว่าใหญ่เนาะ อยู่ในเวียงจันทน์ ก็สิมี มี ร้านอาหารร้านกาแฟ แบรนด์ดังๆเนาะ ที่ว่าเข้ามา เปิดอยู่ในนี้บ่ว่าสิเป็น Starbucks โจมา ขาไก่เท็กซัสเนาะ รสเชอเรียเนาะทุกคนก็มีอยู่ในนี้ เนาะ ก็เป็นพิซซ่าทางหน้าเรา ก็สิมีน้องๆนักศึกษาเนาะ มาย่างอยู่นี่ทุกคน อยู่นี่ได้แลกการ์ดบ่หรือใช้เงินสดเลย ชาไต้หวันนะ
ชาไต้หวันตัวนี้เจ้า
เป็นชาไต้หวันตัวปั่นก็มีบ่
ปั่นเราจะมีแต่ปั่นกาแฟเจ้า
อ๋อเอาเออเอาเป็นชาไต้หวันก็ได้
ใช้ได้เจ้ามี M กับ L
เอา เอาหวานประมาณยี่สิบห้า
สองห้า สามพันกีบเจ้า พันสามสิบออเดอร์ที่แปดสิบแปดเลยเจ้า
โดยจะ ออเดอร์ที่แปดสิบแปด ทางหน้าของเราก็สิเป็นร้านกาแฟ Starbucks ทุกคน ถือว่าคนหลายอยู่เนาะอยู่ Starbucks ทุกคนส่วนหลายก็ชาวต่างชาติเนาะอยู่ในชาวจีน แล้วก็ คนลาวก็มีเนาะอยู่ข้างใน แต่ว่าบ่าวแมนไชก็มักกินอะด้านนอกเนาะ ราคาจะถูกกว่า นี่เนาะทุกคน เฮากินอยู่นี่ก็ราคามีแต่สี่สิบบาททุกคน สตาร์บัคก็ประมาณจอกละร้อยเนาะ แต่เฮากินอยู่นี่ก็สี่สิบบาทเด้ สาวพันกีบ บ่แม่นไส้ก็สั่งเป็นชาไต้หวันเนาะทุกคน บ่มักหวานปานใด พอดีเลย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำตาล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอดี บ่แม่นไส้ก็ส่วนใหญ่ก็บ่ได้ บ่ค่อยเข้ามานี่ดอกเนาะทุกคน ส่วนหลายก็ ยามมาถ่ายคลิปทุกคนจึงได้เข้ามานี่ ตั้งใจว่าสิเข้ามาย่างหลิ้นมากินนี่บ่ค่อยมาเนาะในแถวนี้เนาะ
门头，门头就是门
บางเทื่อสองเดือนสามเดือนจึงได้มานี่เทื่อหนึ่ง
店面的意思。
มื้อนี้ก็ถือโอกาสพาทุกคนมาเบิ่งมาชมบรรยากาศเนาะก็เลยมานี่ทุกคน ถือว่ามื้อนี้อากาศก็ประมาณสามสิบแปดองศาเนาะ ก็สิมีหลายๆคนเข้ามานั่งกินน้ำอยู่นี่ บรรยากาศข้าง บรรยากาศข้างโต๊ะเราส่วนหลายก็สิมีแต่ชาวจีนข้างๆเรา เดี๋ยวสิพาทุกคนย่างออกไปชมด้านหลังหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วเราก็สิ พาทุกคนขี่รถเลาะหน่อยหนึ่งแล้วเราก็สิได้กลับละ ก็สิมีบ่อนวางขาย รถโตโยต้าเนาะทุกคนเบื้องนี้ ทุกคนทางนี้ก็สิเป็นทางออก ทางหลังเนาะ บ่รู้ว่าออกได้หรือบ่ ออกได้อยู่เนาะ นี่ทุกคน สิพาทุกคน พาทุกคนมาเบิ่งด้านหลังของห้างแห่งนี้เนาะ มีความสวยงามยิ่งใหญ่ปานใดเนาะ นี่ทุกคน นี่ก็สิเป็นด้านหลังของห้างแห่งนี้ทุกคน เนาะ เป็นด้านหลังของห้างพาร์คซันเนาะ แต่ว่าห้างแห่งนี้คือเราเห็นแหละทุกคน สิมีการขายเครื่องแต่ชั้นหนึ่งชั้นสองเนาะ ชั้นสามก็มีเล็กๆน้อยๆทุกคน มีเล็กน้อยอีหลี แต่ว่าในเขตนี้ส่วนใหญ่เนาะ เป็นลานแห่งนี้ก็ บ่อนลานแห่งนี้ส่วนหลายเขาเจ้าจะมาจัดงานอีเวนต์เนาะ งานโอเพนนิ่ง การเปิดโตสินค้าหรือว่าเป็นงานอีเวนต์ต่างๆเนาะ งานอาหารอิหยังส่วนใหญ่ เราสิเห็นวัยรุ่นมาซ้อม <laughs> เพิ่นแอบเต้นอยู่ <laughs> เบื้องนั้นเนาะ ก็สิ ก็สิประมาณนี้ทุกคน สำหรับการพาทุกคนมาเลาะเบิ่งเลาะชมในเขตห้างพาร์คซันเนาะ แล้วก็ออกไปนี่บ่าวแมนไชก็สิพาทุกคนขี่รถเลาะชมบรรยากาศอยู่ในเขตนี้หน่อยหนึ่งเนาะ ในเขตแถวนี้ก็สิใกล้ตลาดเช้า แล้วก็แปะกับเขตเวียงจันทน์เซ็นเตอร์ ซึ่งว่าเขตนี้ก็เป็นจุดเศรษฐกิจ ใจกลางเศรษฐกิจที่สำคัญเนาะในนครหลวงเวียงจันทน์ก็ เดี๋ยวเราสิพาทุกคนขี่รถเลาะเบิ่งเลาะชมหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วเราก็สิปิดคลิปเลยเด้อทุกคน